แต้มเซ็น
สวัสดีครับผมชื่อแต้มผมเกิดมาพร้อมกับความธรรมดาที่ตัวเตี้ยและก็แรงน้อยมากๆปกติเด็กนักเรียนจะได้เงินไปโรงเรียนคนละ100 บาท แต่ผมได้120อย่าเพิ่งสงสัยว่าผมจะเล่าทำไมเพราะเรื่องมันเริ่มจากสิ่งนี้นี่แหละ คือแบบว่าก่อนจะไปเรียนอันนะผมจะต้องผ่านซอยนี้ตลอดไม่งั้นผมจะไปไม่ถึงโรงเรียนนี่แล้วรู้ไหมพอผมเดินเข้าไปผมก็จะเจอกับ มันคือคนที่ตัวใหญ่กว่าผมถึง8เท่าทั้งที่อายุเท่ากันแต่มันได้เงินไปเรียนแค่วันละ100 บาทฉายาของมันก็คือไอ้แว่นกล้ามโต ตำนานได้กล่าวไว้ว่ามันเคยวิดพื้นจนทำให้อากาศในโลกร้อนขึ้นอาจจะงงกันนะสิว่ามันจะร้อนขึ้นได้ไงกับอีแค่วิดพื้นเนี่ยนะนั่นก็เพราะการวิดพื้นของไอ้แว่นกล้ามโตก็เหมือนการดันโลกให้เข้าใกล้พระอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆยิ่งมันวิดพื้นโลกก็ยิ่งขยับเข้าใกล้พระอาทิตย์มากขึ้นเช่นกันแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ไอ้แว่นนี่อ่ะมันชอบดักไถตังผมทุกวันวันละ20พอผมไม่ให้มันก็จะต่อยผมใช่ครับครั้งแรกที่ผมโดนมันไถผมปฏิเสธมันก็เลยต่อยผมผมจำได้ว่าระยะทางที่ผมกระเด็นไปมันไกลยิ่งกว่าเชียงใหม่ไปเบตงเสียอีกรู้ไหมตอนนั้นผมลอยอยู่บนฟ้าเพราะหมัดของไอ้แว่นนานถึง3 วัน 3 คืนพอผมรู้ตัวอีกทีผมก็วนกลับมาอยู่ที่ มือของไอ้แว่นกล้ามโตอีกครั้งหนึ่ง <laughs>
ตั้งแต่นี้ต่อไปฉันต้องได้20 บาทจากแกทุก8 โมงเช้าเข้าใจไหมไอ้แห้ง
หลังจากนั้นผมก็ต้องให้ตังหมอนี่วันละ20 บาทมา3 ปีแล้วอ่ะแต่แล้วผมก็ลองคำนวณตังเล่นๆว่าเสียวันละ20 บาทเป็นเวลา3 ปีมันจะเท่ากับเท่าไหร่สรุปแล้วก็คือเย็ดเข้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันคงจะเยอะมากแน่ๆหลังจากนั้นผมจึงตัดสินใจว่าจะไปฝึกฝนเชิงมวยและทักษะต่างๆเพื่อที่จะไปล้มไอ้แว่นจนกระทั่งผมพร้อมพลังแขนของผมที่ต่อยกระสอบทรายมามากกว่า10,000 ครั้งมันจะต้องได้ผล
ไหนล่ะ20 บาทฉันเป็นคนไม่ชอบรอแกก็รู้นี่
ฮะ20 20งั้นเหรอ นี่ยังไงล่ะ20 เจ็บละสิแต่นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นเว้ย
วันนี้ลีลาเยอะเป็นพิเศษเลยนะบ้าบอ
ใครบอกว่าวันนั้นผมแพ้กันล่ะ <laughs> ในที่สุดผมก็รู้แล้วถึงวิธีที่จะสามารถเอาชนะคนที่ตัวใหญ่กว่าตัวเองถึง8เท่าได้
ไหนล่ะ20 บาทขอหน่อยสิ
ฮะ20เหรอ อ๋อได้สิ ฉันไม่ลืมหรอกนะเดี๋ยวแป๊บ เออนี่ไงล่ะ20เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยโดนกี่ทีก็ยังไม่เคยจำอยากตายแล้วสินะ มึงตาย
ขั้นตอนที่หนึ่งยั่วโมโหศัตรูให้โกรธ พอมันโกรธมันก็จะเปิดช่องโหว่หลังจากนั้นก็พยายามเล็งเข้าที่หัว แย่ละสิ วิธีนี้จะได้ผลหรือเปล่านะ ขอให้ได้ผลทีเถอะ เออ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโชว์เบื้องหลังของผมเอง โดยเซนแต้มเซนนะครับ วันนี้อาจจะไม่เหมือนวันอื่น เพราะว่าวันอื่นโชว์การวาดรูปไปแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าช่องเนี้ยมีทีมงานกันแค่ 2 คนเองนะครับ ไอคนวาดอ่ะมันชื่อแต้ม ส่วนผมมาชื่อเซน คือมันมีคนวาดกับคน animate นะครับ อันนี้ก็จะมาโชว์การทำงานคร่าวๆ โปรแกรมที่ผมเอามาใช้ animate ก็คือโปรแกรม Adobe After Effects นะครับ หรือ AE นั่นแหละ อันนี้เราจะเร่ง speed 3,000 ให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราสอนจริงมันจะยาวเกินนะ เอาไปดูเล่นๆขำๆนะครับ หลายคนชอบถามเข้ามานะครับ ว่าใช้โปรแกรมอะไรอะไรยังไง เราไม่ได้ใช้พวกแฟลชอะไรนะครับ ใช้แต่ After อย่างเดียวนี่แหละ แล้วก็เสร็จแล้วจบ